สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับรวมไปถึงทางฝั่งพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ สิบเก้า นะครับเดือนหกนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ก็สำหรับในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆของเรานั้น มาแค่เลขตารางนะครับในเลขล่างชุดหกตัวแค่นั้นเองนะครับผมเนาะผมต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับวิ่งวิ่งสองรูดเจ็ดไม่มาเลยในงวดที่แล้วนะครับ ผลที่ออกนะครับแปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หกนะครับแปด ศูนย์นะครับมาเลขล่าง ชุดหกตัวนะครับศูนย์ ห้านะครับเลขล่างชุดสี่ตัวนะครับเลขบนห้า หนึ่ง หกนะครับแล้วก็บนหนึ่ง หกนะครับ ของเรานะครับก็ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปดนะครับเข้าในเลขล่างชุดสี่ตัวนะครับเลขตารางส่วนตัวเจาะเนาะให้เจ็ด หนึ่งนะครับก็ออก ออกหนึ่ง หกนะครับผม ในงวดที่แล้วหลักศูนย์ก็ให้สองศูนย์ สี่ศูนย์ก็ออกศูนย์ ห้านะครับ อืมน่าเสียดายนะครับพี่ๆเนาะน่าเสียดายในงวดที่แล้วนะครับ ก็มา มาสาม มาสามหลุดสามนะครับเลขตารางของเราในงวดที่แล้วต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับ โค้งสุดท้ายนะครับหวยลาวพัฒนา ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณวิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับ แล้วก็พี่ๆสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับอาจจะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผม สำหรับนะครับแนวทางของเรานะครับแนวทางของเราวันจันทร์นะครับพี่ๆตัวเด่นนะครับเลขเด่นตารางที่ผมได้ก็จะมีในที่เลขหนึ่งนะครับ เลขห้า เลขแปด เลขเก้านะครับผม แล้วก็เลขหก เลขสอง นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับพี่ๆเนาะสายจับวินนะครับก็ ลองจับวินในเลขตารางได้เลยนะครับผม ส่วนเลขนะครับ ตัวเด่นนะครับที่ผมจะจับให้ก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าเก้านะครับแล้วก็ สองหนึ่งนะครับ แปดสอง แปดหก นะครับ แล้วก็ หกห้า นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะ นะครับสำหรับ เลขเด็ดตารางนะครับที่ผมจับคู่ได้นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ผมให้ไปที่ห้าหนึ่ง แปดสองนะครับ ห้าหนึ่งแปดสอง แล้วก็ ห้าเก้า นะครับ ก็ในงวดนี้นะครับพี่ๆผมชอบนะครับเลขเด่นตารางเนาะ ที่ผมชอบที่สุดนะครับก็จะเป็นในที่เลขห้านะครับ เลขแปด นะครับผม ในโค้งสุดท้ายเนาะชอบห้ากับแปดนะครับเลขเด่นนะครับ สามตัวนะครับสามตัวเนี่ยผมให้ไปที่ สอง ห้า แปดนะครับ แปดห้า หนึ่งนะครับผม ห้า แปด สอง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง ตัวเน้นตัวเจาะของเราก็ แปดห้าหนึ่งนะครับผม สำหรับเลขเด่นตารางนะครับ วิ่งลูดนะครับ แปดกับห้า ผมให้วิ่งไปที่เลขแปดนะครับสายลูดให้ไปที่เลขห้านะครับก็ยัง ชอบห้านะครับสลับในโค้งสุดท้ายเนาะนะครับท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับในงวดที่แล้วออกศูนย์ห้าล่างเนาะผมว่าในงวดนี้ห้าน่าจะยังติดมานะครับผม ส่วนเลขชุดสี่ตัวนะครับว่ามีพี่ๆขอมาเนาะชุดสี่ตัวนะครับ ชุดสี่ตัวนะครับพี่ๆผมให้ไป ที่นะครับ สองนะครับ ห้า แปด หนึ่ง นะครับผม นี่เลย สองห้าแปดหนึ่งนะครับสลับเลข จับวินเนาะนะครับ ชุดสี่ตัว ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับเลขเด่นตารางนะครับก็ก่อนออกไปนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับพี่ๆบางท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับว่าทำไมคลิปไม่เด้งนะครับก็ บางทีบางท่านนะครับก็อาจจะยังไม่กดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมเนาะท่านใดที่ยังไม่กดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดก็อย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับพี่ๆเนาะเวลากด ไอ้ติดตามนะครับผมเนาะเพราะว่าบางทีถ้ากดติดตามเฉยๆบางทีผมลงคลิปไปนะครับคลิปใหม่ๆบางทีก็อาจจะไม่เด้งนะครับผมเนาะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมแนวทางนะครับตอนเย็นนะครับสองทุ่มยี่สิบกว่าๆเนาะก็รอลุ้นกันนะครับว่าแนวทางของเราหวยลาวพัฒนานะครับจะมาในตัวเน้นตัวเจาะหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ